เราอยู่ในเกมมือถือไขปริศนานะครับ เอาชีวิตรอดจากความหลอน ตัวเกมจะเป็นภาคสามนะครับ ภาคจบของซีรีส์นี้ เปิดใน พี ซี มาก่อน อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นมือถือนะครับ เขาให้เราลองเล่นก่อนเนาะ ถ้าชอบก็ซื้อตัวเต็มได้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้ายังไม่เคยเล่นก็ไปเล่นภาคแรกก่อนได้นะครับ นี่จะเป็นเนื้อเรื่องช่วงภาคแรกแล้วก็ภาคสองเนาะ เดี๋ยวเรากดข้ามไปเลย
What a nightmare.
ระบบการเล่นก็คือการหาของนะครับมาไขปริศนาเพื่อหนีออกไปจากห้องห้องนั้นให้ได้นะครับ แล้วก็มันจะมีคัตซีนแทรกเข้ามา ตอนนี้ไฟดับนะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้ไฟแช็กก่อน เพื่อส่องดูของนะครับ ตอนนี้ได้เฟืองมาหนึ่งทับสามนะครับ แล้วก็ตรงหนังสือจะบอกว่า ตรงหนังสือจะเป็นเหมือนไดอารี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บเฟืองก่อน สองชิ้น แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง ตรงนี้ต้องใช้กุญแจนะครับครบ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ ปิดฝาแล้วก็กดปุ่ม เราจะได้กุญแจห้องมานะครับ เมื่อกี้ลองเล่นไปแป๊บหนึ่งแหละแล้วก็ต้องหาอะไรมาคล้องประตูนะครับ ประตูเปิดเอง แล้วก็มีเสียงเคาะนะครับ ไฟดับ ผีกลายเป็นหนังสือพิมพ์เสียงเคาะเกิดจากอันนี้นะครับ เนี่ย ปัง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  ตอนนี้ไฟมาแล้วนะครับ ไป ไปกันต่อ ตรงตุ๊กตามีอะไรให้เราเก็บ โอเค ตรงตุ๊กตาเนี่ย มันจะมีเครื่องหมายหลอดไฟอยู่นะครับ ก็คือเวลาเรากดอ่ะ มันจะบอก มันเหมือนเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เฉลยนะครับ ว่าต้องทำยังไง เดี๋ยวเราต้องอุ่นนมนะครับ ลูกศรจะเป็นการกลับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้ก่อน แล้วก็อันนี้มาใส่ เราต้องใช้นมตรงตู้เย็นนะครับ พอปิดตู้เย็นมันจะมีผียืนอยู่ไหม ไม่มีนะครับ แต่ว่าประตูเปิด เราได้นมมาแล้วใช่ไหม โอเค เอานมมาใส่น้ำผึ้งเหรอ หรือว่ายังไง เดี๋ยวเราต้องเอาเนี่ย เอาแก้วนะครับ มาอุ่นนม แล้วก็กลับไปนอน แต่ว่าเราจะล้างแก้วยังไง น้ำมันร้อนเหรอ อ๋อ ใช้นี้ล็อกไว้ โอเค ตอนนี้ได้แก้วแล้วใช่ไหม กลับไปอุ่นนม เอาแก้วมา อ๋อ แก้วมาวางตรงนี้ แล้วก็เอานมมาใส่ เราต้องใส่น้ำผึ้งด้วยหรือเปล่า เพราะว่าเปิดน้ำผึ้งไปแล้ว จากนั้นก็เอานมใส่ไมโครเวฟ ปิดฝา แล้วก็กดเปิดเครื่อง มีคัตซีนมานะครับ ไฟดับ รอบนี้น่าจะมาแล้วป่ะ ปิดตู้เย็นปุ๊บ มายืนอยู่ข้างๆ ไม่มาแฮะ ได้นมแล้วนะครับ ต้องมาได้แล้วล่ะ ผีอ่ะ วางแก้วปุ๊บนั่งอยู่ข้างหน้า ไม่มาแฮะ รอบนี้เป็นผีผู้หญิงหรือเปล่า เห็นแวบๆ มองไม่ทันเมื่อกี้ อ่า ต้องใช้ไฟ เราต้องคุยกันหน่อยแล้วล่ะ แบบนี้นะครับ มานั่งขนาดนี้ หายไปแล้ว แล้วเรามาโผล่ที่ไหนสักที่หนึ่ง ตรงนี้มีกล่องเครื่องมือให้เราไขปริศนานะครับ อาจจะมีคำใบ้อยู่แถวๆนี้ อ๋อ นี่ไง ต้องหาตัวอักษรสี่ตัว หาของมาใส่ใช่ไหม สี่ตัว เรียงตามลำดับตัวอักษร แต่ว่าเดี๋ยวต้องหาอีกสองชิ้นก่อน เดี๋ยวลองใช้ตัวช่วยนะครับ น้องตุ๊กตากดไปเลย เขาให้เรามาต่อนี่ไงครบ โอเค อาจจะต้องหาอะไรอย่างอื่นมา โอเค น่าจะเอาภาพไปต่อๆกันเมื่อกี้นะครับ เหมือนเป็นการต่อจิ๊กซอว์ เอานี่ไงเทปกาว ก็เราก็มีอยู่แล้วนี่เนาะ Who are you คุณเป็นใคร Who are you ใช่ปะ นี่ผมก็เดานะ เออมันสลับกันนะครับ เราต้องเรียงตัวอักษรดีๆก่อน โอเคครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้เนาะ ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า